นาทีนี้เร้าใจมากๆนะครับช้างไม่เคยขึ้นรถนะครับนานๆขึ้นทีนึงนะครับแม่แก้วก็กลัวนะครับกลัวรถ
เอา
บอกแม่แก้วด้วยมงคลน้อยบอกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรหรอก
พากลับบ้าน
จะพากลับบ้านขึ้นรถกลับบ้าน
มามาฟังแม่แก้วขึ้นบ้านเฮาไปบ้านเฮาเร็วๆมามาขึ้นขึ้น ขึ้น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 
สวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี FC แฟนคลับช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยทุกๆท่านทุกๆคนนะครับผม ครับวันนี้นะครับผม
มาพี่มา
ก็
สวยบ่เด้อไม่สวยบ่
จะ เอาน้องช้างนะครับขึ้นรถนะครับน้องช้างแม่แก้วนะครับพังแม่แก้ว
บ่แค่ขาหุ่นไหม
หรือว่าพัง
ขาทางนี้ล่ะ
ทองชุมนะครับ
เออปล่อยบ้านนั่นแหละ
ก่อนนานๆได้ขึ้นรถนะครับผม
ได้คดีอะไรเนาะ
เขาจะกลัวรถมากนะครับผม วันนี้คุณพ่อเขา
เอา
ได้รถ มาขนเองนะครับผม ได้รถ
เอาขึ้นนี่บ่ดีบ่
ประจำตำแหน่งแล้วนะครับ
ไก่มาเนี่ยอร่อยนี่
ได้
เดี๋ยวนี้เลย
เจ้าคันแม่นเจ้าอันนี้ได้ก็โอเคเลยแหละ
ฮะ
เอามาคืนนี้ก็ได้เอาย้ำมานี่ก็ได้
เดี๋ยวนี้เลย มันเรียกอะไรว่าซ้ำ อย่างสร้างไปหุ่นว่าได้นี่แล้ว
อย่าว่าละมั่งเด้อ อย่าเพิ่งถอด
เอาตัวนั้นมา
บริ
ติดกันอยู่หมา
ตอนนี้พังแม่แก้วของเรากลัวรถอยู่นะครับเราจะ
เอา
เอาขึ้นรถได้หรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้นะครับ ดูกลัวมากๆนางก็เคยขึ้นนะครับเวลาขึ้นหลายครั้งแล้วนะครับเวลาออกมาก็ขึ้นรถมาส่งนะครับ
ไป
คอยดูกันนะครับว่า
เย้
นางจะขึ้นรถได้หรือเปล่า
เดี๋ยวไปสูบไปพี่ไหนนะ เอา
เดี๋ยว อันนี้ก็ให้
ทางไป
ลูกพายนะครับให้ลูกพายเรามาช่วยนะฮะมาเป็นเพื่อนพังแม่แก้ว
เอาต้องสูบไปต้องสูบไปก่อน
ให้ลูกพายมาเป็นเพื่อนพังแม่แก้วนะครับ
ไปสูบไปก่อน
เอาปลาไปใส่ส่วนใหม่ก่อน
ไปแก้สูบ
ครับ นาทีนี้เร้าใจมากๆนะครับช้างไม่เคยขึ้นรถนะครับนานๆขึ้นทีนึงนะครับแม่แก้วก็กลัวนะครับกลัวรถ
เอา
บอกแม่แก้วด้วยมงคลน้อยบอกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรหรอก
พากลับบ้าน
จะพากลับบ้านขึ้นรถกลับบ้าน ไปกับมงคลน้อยนี่ปลอดภัยอยู่แล้วแล้วมงคลพาไปขึ้น
แต่บางคนหน่อยไปยืนเทียบไปเลยเทียบไปรอรถเลยบางคนหน่อยขึ้นไหมขึ้นในเบื้องก่อน ยังขึ้นตามไปมันก็ให้กับบางคนหน่อยถอยลง เอา อู้เป็นอาทิตย์
ครับ
ครับผม วาสนากู
วันนี้บ่ต้องไปอย่าไกลโสมันเถียนนะมัน
ตายอยู่นั่นละเดี๋ยวให้เขาดึงไป
อยู่พุ่น อยู่พุ่น
ด้านโซ่สิ ไปนะกันเลยไปไว้เลยไหมล่ะมันก็ต่อเราก็ขี้หัวอยู่
สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้เราก็จะพา พังแม่แก้วนะคะ ขึ้นรถนะคะ พาพังแม่แก้วขึ้นรถนะคะ ต้องใช้มงคลน้อย เพราะว่าเนาะพังแม่แก้วก็ได้มาใหม่นะคะ น้องช้างก็พี่ชาย คนเสื้อดำเนี่ยค่ะซื้อมาใหม่นะคะ ก็ต้องจะล้อเอามงคลน้อยล้อขึ้นรถนะคะ คิวบ่แห้ง สวัสดี ขึ้นมาง่ายๆนะคะ แม่กันก็ได้ ขึ้นง่ายๆ พาไปบ้านเฮาแม่แก้วไปขึ้นไปพาไปบ้านเฮามาเร็วมาเร็ว นั่น มามาพังแม่แก้วขึ้นบ้านเฮาไปบ้านเฮาเร็วๆมามาขึ้นขึ้น ขึ้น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  เอากล้วยล่อไปอย่างเนาะว่ามีกล้วย เออ เออ โอ้ยโอ้ยเอาโอ้ยเอา เออเออขึ้นขึ้น เออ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 น่ะมามาขึ้นลาขึ้นขึ้นเออเออเออนั่นขึ้น อย่าเฮ็ดแห้งขึ้นไปขึ้นไปขึ้นมา
มาลูกขึ้นมาขึ้นมาเร็ว
อย่าเพิ่มเบ็ดมันแห้ง เดี๋ยวมันเศร้าก่อนเศร้าก่อนเมื่อยก่อน ไปขึ้นขึ้นไปมันแหงกันซื่อๆอย่าเพิ่มมันแหงกันอยู่
เอาไปยืนฟังพุ่นลิง ไปยืนทาง พุทธ ยืนทางพุทธทางรถ
เอาไปยืนข้างฟังตาพุ่นเออนั่นให้มันรอมันไวไปขึ้นไปเออนั่น
ไปทางหน้ามันพุ่น
เออนั่น มามาขึ้นมามาสั่ง
มาเช็ดมาเช็ดมา เช็ดมาเร็ว
ขึ้นขึ้นขึ้น จะเพิ่มเฮ็ด
เช็ดมาเร็ว
มันต้องสองข้างสนุกเนาะ เด้อพอประกำมาประกำก็ได้ขึ้นง่ายๆพังแม่แก้วขึ้นเร็วๆ พอก่อนอาดเอ้ย เออเออเออพ่อบ่ต้องไปเฮ็ดมันเด้อมันย่านซื่อ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นขึ้นไป
ขอมาเนี่ยขอมาเนี่ย
มันกินก๋วยเตี๋ยวบ่ทันแล้ว
ใจเย็น
ให้มันเมื่อยอยู่
พ่อนั่นก็ปิดพ่อขาบิดปิดเลย เอาปิดฝาท้ายยูดามันก็ได้ตัวลูก ลองยก
ปิดดักหลายปิดดักปิดดัก เออนั่นได้แล้วเออนั่นง่าย
ล็อกโตล็อกโตเลย
ครับก็ตอนนี้ ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ปลอดภัย เดินทางกลับบ้านขอให้ปลอดภัยเด้อแม่ทองชุมครับ เดินทางขอให้ปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยให้โชคดีโชคหมานเด้อวันนี้นะครับ รถก็ใหม่ ช้างก็ใหม่ แกะกล่องเลยครับ เพิ่งขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับ รถคันนี้นะครับ เป็นของตัวเองแล้วแม่แก้ว ก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ฝากช่องพังขันเงินพลายมงคลของเราไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนในช่องของเราเวลามีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับผมรอชมคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอลาแม่ๆไปก่อนเด้อสวัสดีครับผม